มารีวิวเล้านิดหนึ่งนะครับ เป็น วี ไอ พี นะครับ ห้องรับรอง คือ ที่มันไม่มีคนเพราะว่าผมมา คนแรก <laughs> มันก็เลย ก็เลยไม่มีคนนะครับ เหมือนเช่า เหมาทั้งห้องนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ พอดี พอดีมาก่อนเพื่อนมาคนแรกนะครับ ก็เลยไม่มีใครมานะ ก็ดีนะครับ ดูดีครับ ดูสวย แล้วก็ มีครบทุกอย่าง นะ อาหารการกิน กาแฟกาแฟครับ มาม่งมาม่าเบียร์อะไร มีครบหมดนะครับ อยู่ที่เราอยากกินหรือเปล่านะครับ เขาก็บริการแบบ วี ไอ พี นะ คนนะครับ ก็คลิปนี้น่าจะเป็น คลิปสุดท้ายที่จะรีวิวทริปนี้นะครับ ก็ ผมมาอยู่จีนสองอาทิตย์นะ ฟรีวีซ่านะครับ มาอยู่จีนสองอาทิตย์ฟรีวีซ่านะครับ ดังนั้นคนไทย ใครที่มี พาสปอร์ตนะครับ ไม่ต้องทำวีซ่านะ มาเที่ยวจีนได้สามสิบวันนะครับ แต่ว่าผมใช้ไปแล้ว สิบสี่วันนะครับ นี่ก็ กลับกรุงเทพ เจ็ดโมงเช้านะครับ เจ็ดโมงเช้า มาเช้าเลยนะครับ นี่ครับ ฟรีวีซ่าจีนของแท้นะ ของแท้เลย ไม่ได้ทำวีซ่าเลย เจ็ดโมงเช้าบิน อันนี้เป็นเล้านะครับ พอดีมาแต่เช้าก็เลยมีเวลา มารีวิวเล้านะครับ ยังไม่มีใครมาเลยนะครับ มาเบียร์ชน ของฝาก มีนะ อ่ะของฝาก ของฝากไว้ฝาก เอฟ ซี นะครับจาก เบยจิ้งนะครับ เอาไปฝาก เอฟ ซี นะ เอฟ ซี คนไหนอยากได้ก็ inbox มานะครับ ของฝาก ก็มีชานะครับ ชา อืม เฮ้ย ทำไมมันหกวะเนี่ย อ๋อ เสียหรือเปล่า นี่ นี่คือชานะครับ ชาชั้นดีเลยนะ ชาจีนจากปักกิ่งนะครับ ใครอยากได้ไหม ใครอยากได้บอกได้นะ นี่ชาชั้นดีเลยครับ ก็ จบการรีวิว เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าวิศวะพาเที่ยวจีนจะไปโผล่ที่ไหนนะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวจีนกับผมนะครับ แบบส่วนตัว วี ไอ พี นะครับ หรือตอนนี้ผมจะทำลักษณะกรุ๊ปทัวร์แล้วนะ เพราะว่า ผมได้ดีลกับบริษัททัวร์ที่จีนไว้เรียบร้อยนะครับ นะ ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ก็มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ได้ครับ สิบ ยี่สิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านคนมาได้นะ แบบกรุ๊ปทัวร์นะ เพราะว่าปกติก่อนหน้านี้คือผมทำแบบ private ส่วนตัวนะครับ เฉพาะลูกค้า วี ไอ พี นะครับ แต่ตอนนี้ก็โอเคละ เปิดให้กรุ๊ปทัวร์มา ผมก็ทำกรุ๊ปทัวร์แล้ว นะครับ แล้วพบกันนะครับ ทริปหน้าเจอกัน จะไปโผล่ที่ไหนนะ ที่จีนมันใหญ่นะ จีนมันใหญ่มาก ไม่รู้จะไปโผล่ที่ไหนนะครับ รอติดตามนะฮะ next station สวัสดีครับ